อยากสอบติดราชการใช่ไหม ถ้าใช่ สายมูต้องไม่พลาดคลิปนี้ วันนี้เรามีเคล็ดลับเสริมดวงก่อนสอบรับรองปังแน่นอน สีเสื้อมงคลวันสอบสำหรับเสริมปัญญาสมาธิและโชคลาภแบบสายมูจัดเต็ม สีเสื้อมงคลวันสอบเลือกตามวันเกิด หนึ่ง คนเกิดวันอาทิตย์ เสริมปัญญา สีฟ้า สีน้ำเงิน เสริมสมาธิ สีขาว สีครีม เสริมโชคลาภ สีเขียว คนเกิดวันจันทร์ เสริมปัญญา สีเขียวอ่อน เขียวพาสเทล เสริมสมาธิ สีครีม สีเหลืองอ่อน เสริมโชคลาภ สีม่วงอ่อน คนเกิดวันอังคาร เสริมปัญญา สีเหลือง สีทอง เสริมสมาธิ สีฟ้าอ่อน น้ำเงินอ่อน เสริมโชคลาภ สีชมพู คนเกิดวันพุธกลางวัน เสริมปัญญา สีส้ม สีทอง เสริมสมาธิ สีเขียวอ่อน เสริมโชคลาภ สีม่วง คนเกิดวันพุธกลางคืน เสริมปัญญา สีชมพู ชมพูพาสเทล เสริมสมาธิ สีฟ้าอ่อน เสริมโชคลาภ สีขาว คนเกิดวันพฤหัสบดี เสริมปัญญา สีส้มอ่อน สีเหลืองทอง เสริมสมาธิ สีฟ้า สีน้ำเงิน เสริมโชคลาภ สีเขียว คนเกิดวันศุกร์ เสริมปัญญา สีฟ้าอ่อน น้ำเงินอ่อน เสริมสมาธิ สีขาว สีครีม เสริมโชคลาภ สีชมพู คนเกิดวันเสาร์ เสริมปัญญา สีม่วง ม่วงอ่อน เสริมสมาธิ สีฟ้า เสริมโชคลาภ สีทอง คาถาและบทสวดก่อนสอบแบบสายมูที่ช่วยเสริมสมาธิปัญญาและโชคลาภ คาถาและบทสวดก่อนสอบ คาถาเรียกสติ สวดก่อนเข้าห้องสอบ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตั้งจิตให้มั่นสวดสามจบเพื่อให้ใจสงบไม่ตื่นเต้น คาถาเสริมปัญญาจำแม่นคิดออกไว นะโมพุทธายะปัญญาจากเกิดในหัวข้าพเจ้า สวดเก้าจบระหว่างจับปากกาหรือเปิดข้อสอบ คาถาพระพรหมเสริมความสำเร็จ นะโมสามจบ โอมมหาบุญยังมหาลาโภมหาสำเร็จ จงมาประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้า ใช้ก่อนสอบหรือก่อนประกาศผลสอบเชื่อว่าช่วยให้มีข่าวดี คาถาพระพิฆเนศขจัดอุปสรรค โอมสีคเนสายะนมหา สวดหนึ่งร้อยแปดจบ หรือเท่าที่ทำได้ เพื่อเปิดทางให้ราบรื่น คาถาพระไตรปิฎก คาถาปัญญา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวดทุกเช้าเย็นก่อนสอบสามวันติดต่อกันเพื่อเสริมปัญญา ฤกษ์ดีอ่านหนังสือและทบทวนก่อนสอบ แบบสายมูที่เน้นเรียกสมาธิและปัญญาให้จำได้แม่น ฤกษ์ดีอ่านหนังสือ สายมูห้ามพลาด ช่วงเช้า เสริมปัญญาความจำดี เวลา ห้านาฬิกาเก้านาทีถึง เจ็ดนาฬิกา เหมาะสำหรับการอ่านเนื้อหาหนักๆหรือทำความเข้าใจบทใหม่ๆ ทิศนั่งอ่าน หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทิศแห่งการเริ่มต้นและความสว่างไสวของสมอง ช่วงสาย สมองปลอดโปร่ง เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา เหมาะกับการทบทวนบทที่เรียนมาแล้ว ทิศนั่งอ่าน ทิศเหนือ เพิ่มความมั่นคงและสมาธิ ช่วงเย็น เรียนซ้ำจำแม่น เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เหมาะกับการทำโจทย์ซ้ำ ฝึกข้อสอบเก่า ทิศนั่งอ่าน ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ดึงพลังแห่งปัญญาและการวิเคราะห์ ก่อนนอน จดจำเข้าฝัน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกา อ่านสรุปสั้นๆ หรือใช้ Mind Map เพื่อให้สมองบันทึกขณะนอนหลับ ทิศนั่งอ่าน ทิศใต้ ช่วยให้พักผ่อนลึกและสมองจัดเก็บข้อมูลดีขึ้น เคล็ดเสริม จุดธูปสามดอกหรือเทียนหอมกลิ่นมะลิ ใบเตยก่อนเริ่มอ่านสามนาที สวมเสื้อสีฟ้า ขาวระหว่างอ่านเพื่อเรียกสมาธิ เคล็ดการจัดโต๊ะอ่านหนังสือสายมูสำหรับคนอยากสอบติดราชการให้ทั้งสมองปลอดโปร่งและดึงดูดพลังดีๆ เคล็ดการจัดโต๊ะอ่านหนังสือสายมู หนึ่ง จัดทิศโต๊ะให้ถูกหลัก หันหน้าไปทางทิศตะวันออกดึงพลังเริ่มต้นใหม่กระตุ้นสมอง หันหน้าไปทางทิศเหนือเสริมสมาธิและความมั่นคงทางความคิด หลีกเลี่ยงหันหน้าไปทิศตะวันตกพลังตกทำให้ขี้เกียจ สอง ใช้สีเสริมปัญญา ปูผ้ารองโต๊ะหรือวางแผ่นรองเมาส์สี ฟ้า น้ำเงินอ่อนสมาธิดี เพิ่มของตกแต่งสีทองเสริมความสำเร็จ ใส่โคมไฟสีขาวความคิดโล่งชัด สาม วางของมงคลบนโต๊ะ พระพิฆเนศ พระพุทธรูปปางสมาธิเสริมปัญญา คริสตัลใส หินควอตซ์ใสกระตุ้นการคิดและการจำ พวงมาลัยดอกมะลิสด วางทุกวันพระ เพิ่มพลังบวก สี่ จัดระเบียบให้โล่ง เก็บของไม่จำเป็นออกให้พลังงานไหลเวียน หนังสือที่อ่านอยู่ให้วางซ้ายมือ ดึงพลังรับ หนังสือที่อ่านจบแล้ววางขวามือ ปล่อยพลัง ห้า เคล็ดเสริมก่อนอ่านหนังสือ จุดเทียนหอมกลิ่นมะลิ เปปเปอร์มินต์ สามนาที เปิดพลังสมอง วางแก้วน้ำบนโต๊ะแล้วอธิษฐาน ขอให้ความรู้ไหลเข้ามาในชีวิต ก่อนดื่ม เคล็ดมูในวันประกาศผลสอบสำหรับเรียกพลังดีๆให้ชื่อเรา ติดอยู่ในรายชื่อ เคล็ดมูในวันประกาศผลสอบ หนึ่ง แต่งตัวเรียกโชค สีเสื้อมงคล เน้นสีทอง เหลืองทองเสริมความสำเร็จ หรือสีประจำวันเกิด เสริมพลังเฉพาะตัว สวมเครื่องประดับที่พกตอนสอบเช่นแหวน สร้อยหรือเครื่องรางเดิม สอง ทำบุญเรียกข่าวดีตอนเช้า ใส่บาตรด้วยข้าวสวย บวกกล้วยน้ำว้า บวกขนมหวานทองคำ ทองหยอด ฝอยทอง อธิษฐานเจาะจง ขอให้วันนี้ได้ข่าวดีสอบติดตำแหน่ง สาม พกของมงคลติดตัว เหรียญพระเกจิ พระพิฆเนศ พญานาค หรือเครื่องรางที่ใช้ตอนสอบ จับของมงคลในมือขวาก่อนกดเช็คผล พร้อมภาวนา สี่ คาถาเปิดดวงก่อนดูผล นะโมสามจบ โอมมหาลาโภมหาสำเร็จ จงมาประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้า ภาวนาสามหรือเก้าจบก่อนเปิดหน้าจอดูผลสอบ ห้า เคล็ดเสริมพลังใจ เปิดเพลงสวดมนต์เบาๆหรือเสียงระฆังสวรรค์ระหว่างรอผล หันหน้าไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศแห่งความสำเร็จตอนเช็คผล เคล็ดลับสำคัญ ถ้าติด ให้รีบทำบุญแก้บนตามสัญญาในเจ็ดวันเพื่อรักษาพลังบุญต่อเนื่อง ขอให้ทุกคนสอบติดสมปรารถนาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสู้ๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดใจฝากติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สู้ๆสอบติดแน่นอน